หนึ่ง สอง สาม
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ขอชื่นชมและขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ ที่ได้เสียสละทำงานอย่างหนักหน่วง เพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 สู้ต่อไปเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ กสว ห่วงใย ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์